การตรวจสอบ การสมมูลกันของประพจน์นะคะ ตรวจสอบจากรูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกัน ก่อนหน้านี้เราตรวจสอบโดยวิธีที่หนึ่งก็คือตรวจสอบจาก โดยใช้การสร้างตารางค่าความจริงนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะดูรูปแบบประพจน์ที่สมมูลกันเพื่อช่วยในการพิสูจน์ในการตรวจสอบการสมมูล ดังนั้นนักเรียนจะต้องรู้รูปแบบประพจน์ตัวนี้ค่ะ คุณครูสร้างไว้ให้สิบรูปแบบนะนะสิบรูปแบบนี้ควรจะทราบให้หมดนะคะ ดังนั้นการที่จะทำความเข้าใจรูปแบบประพจน์นะ ก็ลองดูไปทีละข้อเลยนะคะ เราต้องมารู้จักเครื่องหมายตรงนี้ก่อนเนาะ เครื่องหมายตรงนี้ก็คือแทนเครื่องหมายที่เป็นสมมูลนะคะ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่านะคะ ข้อหนึ่ง ถ้าเราเจอนิเสธ นิเสธของนิเสธ P อะค่ะ มันจะสมมูลกันกับ P บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย มัน มันได้ได้อย่างไร การพิสูจน์ รูปแบบประพจน์ที่สมมูลกันเราสามารถพิสูจน์ได้จากวิธีแรกนะคะ คือการสร้างตารางค่าความจริง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ นิเสธของนิเสธ P ค่ะ ครูเพิ่งลองสร้างตาราง ง่ายๆนะคะ อ่ะ เรามี P P คือประพจน์ประพจน์หนึ่งดังนั้นก็อาจจะเป็นจริงหรือเท็จก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็สร้างตารางค่าความจริงแทนนิเสธ P นิเสธ P คืออะไร เราก็เขียนต่อ นิเสธ P ค่าความจริงตรงข้ามกับ P นะคะ ก็จะได้เป็น เท็จนะ ในกรณีที่หนึ่ง แล้วก็จริงในกรณีที่สอง ส่วนอีกอันนึงก็คือนิเสธของนิเสธ P อ่า จากนั้นนะคะ นิเสธของนิเสธ P เราจะดูตรงไหน เราก็ดูคอลัมน์นี้นะคะ แล้วใส่นิเสธไปอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะตรงข้ามกัน ดังนั้นกรณีที่หนึ่งก็จะต้องเป็นจากเท็จก็เป็นจริงค่ะ แล้วก็จากจริงนะคะ ก็จะเป็น เท็จนะคะ อ่า ดังนั้นเวลาเราดูว่ามันสมบูรณ์กันไหมนะคะ เราก็ดูตัว P ค่ะ กับตัวนิเสธของนิเสธ P ค่ะ ซึ่งดูสองคอลัมน์นี้นะคะ ก็จะได้ว่ากรณีที่หนึ่งก็ค่าความจริงตรงกันคือจริง กรณีที่สองก็ค่าความจริงตรงกันคือเท็จ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า เอ่อ นิเสธของนิเสธ P นะคะ ก็สมมูลกัน กับอะไร กับ P นั่นเอง ดังนั้นถ้าเราเจอสมบัติตัวนี้ นักเรียนอยากจะรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงไหม ง่ายๆค่ะ ให้สร้างตารางค่าความจริงนะคะ เพื่อที่ตัวเองจะเอาไว้ตรวจสอบนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมบัติการสลับที่ สมบัติบอกว่า P และ Q สมมูลกับ Q และ P นักเรียนก็สร้างตารางค่าความจริงมาเลยค่ะ ครูจะทำให้ดูสักหนึ่งอันนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง แล้วนักเรียนก็จะได้รู้แนวทางนะคะ ในการตรวจสอบนะ อย่างอันนี้ค่ะ ครูเพิ่งจะแสดงให้ดูนะคะ โดยใช้ตารางค่าความจริง ดังนั้นเราจะแสดงตัวนี้นะคะ P และ Q สมมูลกับ Q และ P ไหม ก็เพียงแค่สร้างตารางค่าความจริงมาค่ะ P และ Q กับ Q และ P มันมีแค่สองประพจน์ย่อยนะคะ ก็มี P กับ Q ถ้าสองประพจน์ย่อยเราต้องแยกสี่กรณีตามที่เคยสอนไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือจริงจริง จริงเท็จค่ะ ตัวนี้นะ จริงจริง จริงจริง จริงเท็จ จากนั้นอะไรคะ เท็จ จริง แล้วก็เท็จ เท็จค่ะ มีสี่กรณี อ่ะ ต่อไปเราก็ดูซิว่ามันจะตรวจสอบว่ามันสมมูลกันอย่างไร คุณครูก็สร้างคอลัมน์ P และ Q ค่ะ กับคอลัมน์ Q และ P จากนั้นเราก็ดำเนินการหาค่าความจริงแล้วค่อยมาตรวจสอบกันว่าสมมูลกันไหมนะคะ อ่าอย่างนี้นะ หาค่าความจริงของ P และ Q ก่อนค่ะ P และ Q ค่ะ กรณีที่หนึ่งจริงและจริงได้จริง ถัดมาได้เท็จทั้งหมดนะคะ ส่วนกรณีที่สอง Q และ P เวลาดู Q และ P นะคะ นักเรียนต้องดูที่คอลัมน์ Q ก่อน แล้วค่อยดูคอลัมน์ P ดังนั้นคอลัมน์ Q ก่อนแล้วค่อย P ก็คือจริงและจริงก็คือเคสที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็จะได้เป็นจริงกรณีที่หนึ่ง นอกนั้นก็เท็จ ทั้งหมดนะคะ ซึ่งตรงนี้เราดูแล้ว เอ้ย ค่าความจริงค่ะ ของ P และ Q กับ Q และ P ตรงกันทุกกรณีเลยค่ะ จึงสรุปได้ว่า P และ Q กับ Q และ P นะคะ สมมูลกันนั่นเอง ตรวจสอบแบบนี้นะคะ ดังนั้นต่อไปนะ ถ้าคุณครูบอกว่าให้ให้จำสมบัติ นักเรียนก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่า เฮ้ย ถ้าหนูสงสัยอ่ะ ขอให้หนูนะไปลองสร้างตารางค่าความจริงดู แต่ถ้าใครบอก เอ้ย โอเค ในเมื่อมันเป็นสมบัติมาแล้ว ดังนั้นเราจำเลยนะคะ แล้วเราก็นำไปใช้เลย อ่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาพากันจำเนาะ ดังนั้นข้อหนึ่งผ่านนะคะ นิเสธ P อ่า นิเสธของนิเสธ P สมมูลกับ P นะคะ ส่วนข้อสองครูพูดว่าคือสมบัติสลับที่ สมบัติสลับที่ใช้ได้อย่างไร ก็คือใช้ได้ในกรณีที่ เอ่อ เป็นตัวเชื่อมและกับตัวเชื่อมหรือเท่านั้นนะคะ ดังนั้น อันแรกค่ะ P และ Q สมมูลกับ Q และ P นะคะ กับอันที่สอง P หรือ Q สมมูลกับ Q หรือ P ดังนั้นเราจำแค่เฉพาะและกับหรือนะคะ หนูอย่าไปจำว่าถ้า P แล้ว Q สมมูลกับถ้า Q แล้ว P นะคะ อันนั้นผิดนะคะ โอเค ต่อไปสมบัติการเปลี่ยนหมู่ สมบัติการเปลี่ยนหมู่ใช้ได้ในกรณีที่เป็นตัวเชื่อมและทั้งหมดกับตัวเชื่อมหรือทั้งหมดเท่านั้นนะคะ และทั้งหมดกับหรือทั้งหมดเท่านั้น ดังนั้นตัวเชื่อมนี้ใช้อย่างไรก็คือมันมีวงเล็บที่และก้อนแรกนะคะ เราสามารถเปลี่ยนวงเล็บไปทำที่ก้อนหลังก่อนได้นะ สังเกตนะมันเป็นและทั้งหมดนะคะ ใช้เปลี่ยนเปลี่ยนหมู่ได้ ส่วนข้อสองอันนี้เป็นตัวเชื่อมหรือบ้าง เป็นตัวเชื่อมหรือทั้งหมดเราก็ใช้การเปลี่ยนหมู่ได้นะคะ อ่าแบบนี้นะ ดังนั้นเวลาจำนะคะก็เอ่อ P และ Q และ R นะคะ ถ้าวงเล็บอยู่ที่ก้อนหน้าเราก็สามารถสลับไปเป็นก้อนหลังได้กับ P หรือ Q หรือ R ถ้าวงเล็บอยู่ที่ก้อนหน้าเราก็สลับไปเป็นก้อนหลังได้แบบนี้โอเค เป็นรูปแบบประพจน์ที่สมมูลกันนะคะ ส่วนแจกแจงค่ะ แจกแจงใช้กรณีไหน แจกแจงใช้กรณีไหนนักเรียนจำดีๆนะคะ แจกแจงเราใช้กรณีที่และกับหรือค่ะ มีและด้วยมีหรือด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าตรงไหนเป็นและครูใช้ไฮไลท์สีเหลืองนะคะ ตรงไหนที่เป็นหรือครูใช้ไฮไลท์สีชมพูนะคะ อ่ะ ดังนั้นตัวนี้ต่างกันกับสมบัติการเปลี่ยนหมู่นะคะ อ่ะ มาดูที่ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง ก็คือถ้าเราเจอ ถ้าเราเจอตัว ตัวนี้นะคะ P และในวงเล็บก็คือ Q หรือ R สังเกตนะคะ ตัวเชื่อมมันมีและกับหรือนะคะ มีและกับหรือ ดังนั้นตัวนี้ใช้สมบัติการแจกแจงได้ เวลาแจกแจงแจกแจงอย่างไร ดูตัวนี้นะคะ P และ Q ครูจะมัดไว้เป็นก้อนหนึ่งเลยค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคของครูเองนะคะ จากนั้นครูโยนมาหา Q ก็จะได้ก้อนแรกคือ P และ Q กับอีกอันนึงครูโยนมาหา R ก็จะได้เป็นก้อนที่สองคือ P และ R จากนั้นตัวเชื่อมหลักจะกลายเป็นตัวเชื่อมหรือที่ยังคงอยู่ในวงเล็บนะคะ ตัวเชื่อมหลักก็จะเป็นหรือตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ ดังนั้นหลักการจำแล้วแต่ถนัดนะคะ เช่นกันค่ะ ถ้าเป็น สี่จุดสอง ครูพึ่งก็จะจำ มัดตัวนี้ค่ะ มัด P หรือไว้ จากนั้นโยนเข้าหา Q ก็ได้เป็น P หรือ Q จากนั้นโยนเข้าหา R ได้เป็น P หรือ R และตัวเชื่อมหลักก็คือจะกลายเป็นและอยู่ตรงกลาง นะคะ อันนี้คือเป็นการแจกแจง ซึ่งใช้สำหรับและตัวหนึ่งหรือตัวหนึ่งนะคะ ใช้ได้นะคะ ดังนั้นแจกแจงตัวนี้ถ้าเราเจอลักษณะที่เรามองด้านขวาก่อน มันก็คือการดึงตัวร่วมนั่นเอง เช่น ถ้าเราเจอ P และ P และอย่างเงี้ย หนูก็เหมือนกับดึงออก พอดึงออกมันก็กลับมาเป็นก้อนด้านซ้ายเช่นกันนะคะ สมบัติการแจกแจงเราจะพูดว่ามันใช้การดึงตัวร่วมก็ได้นะคะ ต่อไป กฎเดอมอร์แกนตรงนี้เป็นการแจงนิเสธเข้า ถ้าแจงนิเสธเข้าให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคืออะไร ถ้าแจงนิเสธเข้านะคะ เดิมข้างในมันเป็นและ พอเวลาแจงนิเสธเข้าไปนะคะ มันจะเปลี่ยนเป็นหรือ กับข้างในถ้าเป็นหรือเวลาแจงนิเสธเข้าไปนะคะ มันจะเป็น และค่ะ อ่าโอเคเนาะ ตัวนี้ค่ะ แจงนิเสธเข้ามาค่ะ นิเสธเจอ P ได้นิเสธ P นิเสธเจอและได้เป็นหรือสลับกัน นิเสธเจอ Q ได้นิเสธ Q ในทำนองเดียวกันนะคะ ห้าจุดสอง ก็เช่นเดียวกัน จะสลับกันนะคะ ส่วน ข้อหก ข้อหกนะคะ ใช้บ่อยนะ ตรงนี้คือเป็น รูปแบบประพจน์ที่สมมูลกันของ ก็ต่อเมื่อนะคะ ก็ต่อเมื่อก็คืออะไร ให้เราดูขาไปค่ะ P แล้วก็ลูกศรมาหา Q มันก็คือก้อนแรกคือ P และ Q จากนั้นขากลับค่ะ เอา Q นะคะ แล้วก็มาหา P นะคะ ก็จะได้เป็น Q แล้ว P แล้วนะคะ ถ้าแล้ว จากนั้นเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและค่ะ อันนี้คือรูปแบบประพจน์ที่สมมูลเช่นเดียวกัน ถ้าสงสัยลองไปสร้างตารางค่าความจริงได้นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ข้อเจ็ด ข้อเจ็ดค่ะ ตัวนี้ใช้บ่อยมาก ถ้าเจอประพจน์ถ้า P แล้ว Q ถ้า P แล้ว Q สมมูลกับ นิเสธ P หรือ Q ค่ะ ตรงนี้ใช้บ่อยมากนะ ถ้า P แล้ว Q สมมูลกับนิเสธ P หรือ Q กับอีกอันนึงก็คือ นิเสธ Q แล้วนิเสธ P อันนี้จำเป็นแพทเทิร์นรวมไปเลยนะคะ อ่า ถ้าตัวหน้าแล้วตัวหลังสมมูลกับนิเสธตัวหน้าหรือตัวหลังนะคะ หรือสมมูลกับนิเสธตัวหลังแล้วนิเสธตัวหน้าก็ได้นะคะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปข้อ ข้อแปด ข้อแปดขออนุญาตว่ามันคือจาก อ่า มันเกิดจากการที่ ใช้ข้อเจ็ดเข้ามาช่วยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะครูใช้ข้อเจ็ดเข้ามาช่วยอย่างไรนะคะ ตัวนี้ก็คือ เดิมทีมันนิเสธของ P แล้ว Q ใช่ไหมคะ นิเสธของ P แล้ว Q มันสมมูลกับอะไร คุณครูก็ใส่นิเสธเหมือนเดิม แต่ในวงเล็บเนี่ยครูเปลี่ยนรูปร่างค่ะ ครูเปลี่ยนรูปร่างตัว ตัวนี้ค่ะ P แล้ว Q มันก็คือนิเสธ P หรือ Q P แล้ว Q คือนิเสธ P หรือ Q นั้นครูใส่นิเสธ P หรือ Q แทนค่ากัน นิเสธ P หรือ Q จากนั้นครูใช้ข้อหนึ่งเอ่อใช้ข้อที่เป็นสมบัติเอ่อเดอมอร์แกนค่ะ ข้อห้า ใช้ข้อห้าค่ะ ก็คือแจงนิเสธเข้า แจงนิเสธเข้ารวมกับข้อหนึ่งด้วยนะ แจงนิเสธเข้านั้นได้อะไรคะ ก็จะได้ว่านิเสธเจอนิเสธ P ก็ได้ P เฉยๆ นิเสธเจอหรือ นิเสธเจอนิเสธ P ได้ P เฉย นิเสธเจอหรือเป็นและ นิเสธเจอ Q ได้เป็นนิเสธ Q ดังนั้นก็จะเป็นการพิสูจน์ตัวนี้ได้แล้วค่ะ นี่ไหมคะอ่ะโทษนะคะ P และนิเสธ Q ค่ะ ตรงนี้ก็ได้เป็น P และนิเสธ Q เนี่ยค่ะ เป็นตัวอย่างการพิสูจน์ โดยใช้อิงจากรูปแบบประพจน์ที่สมมูลกันนะคะอ่ะส่วนข้อเก้าค่ะ ข้อเก้า ข้อเก้าเขาเรียกว่ากฎอ่าอันนี้คือ idempotent นะคะ กฎเนี้ยคือถ้าตัวมันเองและตัวมันเองก็คือได้ตัวมันเองค่ะ กับตัวมันเองหรือตัวมันเองก็ได้ตัวมันเองค่ะอ่าส่วนสิบเนี่ยคะแถมให้นะคะ แถมให้ แถมให้ก็คือถ้าเราได้ว่าประพจน์ประพจน์หนึ่งแล้วเชื่อมด้วยเอ่อประพจน์หนึ่งที่มีค่าความจริงเป็นจริง เราจะได้ว่ามันจะสมมูลกับตัวประพจน์นั้น เช่น ถ้าประพจน์ Q มีค่าความจริงเป็นเท็จ เท็จและจริงก็จะได้เท็จค่ะ ตัวอย่างนะคะ ถ้าประพจน์ Q มีค่าความจริงเป็นเท็จ เท็จและจริง ตัวนี้ค่ะ มันมีและจริงอยู่ ก็จะสมมูลกันกับตัวหน้า ตัวหน้าคืออะไรก็คือเท็จ หรืออาจจะเป็นจริงและอะไร จริงและจริง มันมีและจริงอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ มันก็จะสมมูลกับตัวหน้าก็คือจริงนั่นเอง ในทำนองเดียวกันถ้าเจอ ถ้าเจอเป็นรูปแบบหรือ หรือมันจะใช้สำหรับหรือเท็จ เช่น ถ้า Q เป็นประพจน์หนึ่ง ถ้า Q เป็น เท็จอ่ะ สมมติถ้า Q เป็นเท็จ เท็จหรือเท็จนะ มันมีคำว่าหรือเท็จอยู่ตรงนี้นะ ก็จะสมมูลกันกับตัวหน้าก็คือ ตัวหน้าเป็นอะไรก็คือได้ตัวนั้น กับอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเป็นจริงหรือเท็จ จริงหรือเท็จนะคะ ก็จะได้ตัวหน้าคืออะไรก็คือจริง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค อันนี้คือครูอธิบายรูปแบบประพจน์แล้วนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวคุณครูจะแปะลิงก์ที่เป็นเกมไว้สำหรับตรวจสอบรูปแบบประพจน์ที่สมมูลกันนะคะ ไว้ใต้ในในในคลิป YouTube นะคะ ก็คือแปะไว้นักเรียนมีเวลาเล่นก็ลองไปนั่งทบทวนนะคะว่า เราจะจำรูปแบบประพจน์ที่สมมูลกันทั้ง สิบ รูปแบบเนี้ยนะคะ ครูสามารถแจงเป็นได้ทั้งหมด สิบหก ข้อนะคะ ได้หรือไม่นะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวค่อยอมาขึ้นตัวอย่างถัดไปนะคะ
ต่อไปนะคะก็เป็นตัวอย่างเกมนะคะ ก็ฝากให้นักเรียนนะคะลองไปกดลิงก์ลองทำนะคะ เพื่อที่เอ่อเรานะคะเอาไว้ใช้ในการ จำนะคะ รูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกันนะคะ เพราะหลังจากเล่นเกมเสร็จนะคะ เขาก็จะมีเฉลยให้เรียบร้อยเลยว่าเราทำถูกไหม อันนี้เป็นเกมจับคู่นะคะ ก็ฝากนักเรียนนะคะ ลองไปทำนะคะ คุณครูแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ โอเค เรื่องนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ฝากนักเรียนลองไปทำนะคะ สวัสดีค่ะ